ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ม้างรถหลายมื้อแล้วครับ ม้างได้สองสามมื้อแล้วครับ บ่มีเวลาถ่ายบ่สำบายนำครับ นี่ครับ รื้อไปหมดแล้วครับ นี่รถ รื้อไปแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ ไล่เช็คเฮ็ดหยังแหน่ครับ ปีนี้ ส่วนมากก็สิเป็นเกลียวครับ เกลียวเกลียวยาวนี่ครับ เกลียวเกลียวเอ่อส่งเข้าไซโล <coughs> แต่สภาพยังดีอยู่ครับ อืมตัวนี้ผ่านครับ โซ่ข้อ โซ่ข้อถอดออกมาหยังครับ โซ่ข้อผมถอดออกมาเฮ็ดไอ้ลูกลอกครับ ลูกลูกนำนะครับ ตัวนั้นครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นเกลียวท่อน้ำพุครับสองท่อนนี่ครับ เกลียวครับ นี่ครับเกลียว เกลียวตัวปัญหาปีที่แล้วครับนี่เส้นนี้ เกลียวดึงเข้าออกจากอุ้มครับ ขาดจำคลิปกันได้บ่ครับที่ผมถ่ายเบิ่งครับนี่ครับ ห้อยขาด เบิ่งสีนับให้เบิ่งครับ นี่ห้อยซ้ำๆนี่ต่อว่าต่อจักว่าจักเทื่อเด้ครับนี่ ตัวนี้น่าสิต่ออยู่ประมาณสองเทื่อสองถึงสามเทื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่ครับ พี่อีพร้อมจนแล้วฤดูกาลครับ ขาดมือเป็นมือครับ เกี่ยวตัวนี้ <coughs> ทอใหญ่ไอ้เกี่ยวใหญ่ผ่านครับ เกี่ยวอันนี้ก็ไล่เฮ็ดไม้ครับ <coughs> ถอดเด็กแบบไดดัน นี่ครับ โซ่ข้อผมถอดออกมาผมสิเฮ็ดอันนี้ไหมครับเบิ่งครับ มันสันสันมันสึกครับ เนี่ยขางยังดีครับ นี่ครับขางนี่มันสึกครับ มันโซ่มันก็สิขามมากครับ มันก็สิตกลงครับ โซ่ขางนี่มันสิมาแลนอยู่พี่ครับ นี่โซ่มันสิแลนอยู่นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้มันสิขามขามขามอันนี้มากครับเฟิร์เนี่ยก่อนขามบามานี่ครับ ผมก็เลยต้องถอดโซ่ครับ นี่ครับสร้างกำลังเฮ็ดเกลียว ตัวนี้เป็นเกลียวเขารีบ เบิ่งครับ เอามาเสื่อมเองครับ เนี่ย เอ้า มีสายเขาเบอร์ไปวะมีสายเขาเอาเดี๋ยวถ่ายคลิปกัน <coughs> แล้วแล้วครับมื้อนี้เกลียว <coughs> โมเมนต์แล้วเกลียวแล้วไปสองเกลียวแล้วครับ นี่ ตัวนี้เกลียวเกลียวข้อมาครับ นี่ครับบ้านอยู่ทั้งโซ่นี่ครับแล้วแล้วครับก็เสริมกันครับ แต่ก่อนเป็นเหล็กแบนครับโอ้ยแต่ก่อนเป็นเลสครับเป็นเลสแบนเขาก็เอาเกลียวเขาก็เอาอันนี้เลสเซนเลสเซนมาพันโอ้หายใจไม่ค่อยออกครับ หายใจยากครับ ส่วนมากจะเป็นเกลียวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหาเกลียวเหลือแต่เกลียวเขาดีครับนี่ครับ พวกเกลียวเขาก็ซื้อมาทั้งเกลียวแบบแบนครับ เกลียวแบนเกลียวนี่ครับของศูนย์เลยครับนี่ก็เกลียวกลมครับ นี่ครับ เส้นเกลียวครับ ตัวนี้แบบบ่ได้ม้วนครับ <coughs> โอ้ย นี่ครับอะไร กล้องอากยากกว่านี้ครับ ปีนี้ส่วนมากสิเป็นเกลียวครับสิปัญหาบ่แม่นปีที่ผ่านมานี่ส่วนมากก็ ฮู้แล้วครับว่าปัญหามันก็คือ ปีนี้ก็ต้องเปลี่ยนเกลียวครับช่วงล่างเปลี่ยนปีที่แล้วครับจำได้บ่ครับ คันไผเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ของผมครับ ที่ผมเฮ็ดช่วงล่างกันนะครับ นี่ครับ ถอดใบแท็กไว้แล้วครับ ผมสิเอาโซ่ออก แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์ครับสเตอร์ซื้อมาแล้วครับ <coughs> เนี่ย เห็นมาฟันมันครับมันแหลมแหลมปิดเลย เนี่ย มันห่างครับหูมันห่างเหรอ <coughs> เดี๋ยวแต่สเตอร์มันสิหักครับเดี๋ยวแต่ฟันมันสิหักนะครับแหลมปิดเลย ครับลือเกลียว เกลียวตัวใหญ่ก็ดีครับเกลียวเขารีบท่อใหญ่ครับ เนี่ยยังดีอยู่ครับท่อเส้นใหญ่ยังดี เขารีบดึงออกมาครับตัวนี้กำลังเฮ็ดอยู่เกลียวเขาตั้งครับ เนี่ยเส้นนี้ครับทั้งเส้นครับ แล้วก็มาท่อน้ำพุครับทั้งเส้น นี่ครับเหลือแต่เกลียวนี่ครับ แต่เป็นเกลียวเพียวๆเลยครับบ่มีเสริมบ่มี กรอบเลยครับ นี่ครับ ถามว่าน้อยบ่ก็น้อยอยู่ครับเสริมได้บ่ก็เสริมได้ครับแต่ก็ ถ้าสิเป็นเกลียวเดียวที่บ่ได้เฮ็ดปีนี้ครับ เกลียวเขาดีครับดึงเขาดีออกมาครับ แล้วก็ขึ้น ไปหาท่อน้ำพุครับ ก็ประมาณนี้ครับผม <coughs> นี่ครับ ล่างกระเพาะไว้ครับ เพราะว่าอย่างครับ ผมไปเกี่ยวถั่วเขียวครับมีแต่เศษถั่วเขียวแล้วก็ เกี่ยว <coughs> มันติด ถั่วเขียวมันเปียกฝน ไผจำคลิปนั้นได้ครับผมไปเกี่ยวถั่วเขียวมันติดเปียกฝนติดเต็มไปหมด มันก็ลามอยู่ในตู้ แล้วผมก็จอดตากแดดมันแห้ง แห้งมันก็ ปล่อยไปทันเลยครับ เกี่ยวช่วงเดือนประมาณสองเดือนที่แล้วครับ อืมคันจำบ่ผิดน่าสิประมาณ กรกฎาสิงหาสิงหาประมาณนะครับ อืมผมก็เลย มาไล่ ล่างครับหมู่บ้านก็ล่างครับฝนตก เรียนน้ำฝนหมู่บ้านแล้วครับเบิดมือไข่เลยไข่ขึ้นเลยนี่ครับ พอไงครับ เนี่ย ดึงออกแล้วครับคุณ <coughs> ถอ ถอยาวครับ แล้วก็ถอดล้อเลอครับ ล้อเลอก็ยังดีอยู่ครับถอดผมถอดเช็คน้ำมันครับ นี่ครับ ถอดเช็คน้ำมันครับ อ้าวลืมบอกไปครับตะแกรงน้ำตะแกรงข้างในลูกปืนมันแตกครับ ลูกปืนขานี่ครับ ขาโยกนะครับมันแตก เวลามันก็เบียดตู้ครับเวลา เวลา เวลาเกี่ยวเวลาขึ้นตู้ มันก็สิเบียดตู้ตึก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 นะครับตามจังหวะมันถอดเปลี่ยนแล้วครับถอดออกแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับล้างไปแล้วครับฝนตกเมื่อวานก็เลยได้ล้าง เนี่ย ถอดโซ่ออกครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิถอดโซ่ครับ ถอดโซ่เปลี่ยนสเตอร์แล้วก็สิเช็คเอ่อพวก <coughs> ล้อเรือครับ <coughs> แต่ปีที่แล้ว ช่วงล่างเฮ็ดเหมือนครับก็เลยบ่บ่น่าห่วงครับปีนี้ก็แค่ไล่เช็คครับ นี่ครับ ลืมหยังบ่ครับ ก็บ่สำบายได้ยันครับ ฝนตกเมิดมือเมิดเว้น รถก็จอดจังซี่แหละครับจอดเฮ็ดด้านนอกครับมันจังสิกว้างแน่ อืมไข้ขึ้นเลยครับตากแดดฝนมันตกเบิดมือครับบ่หยุดเลย เมิดมือเมิดเว้น นะครับมึงเนี่ยครับรถรถจากที่แบบมีแต่ขี้ตมเลยครับรถมีแต่ขี้โคลนเต็มไปหมด <laughs> เหลื่อมเลยครับ อืม ก็สีดน้ำไล่ไล่ไล่ออกครับ จริงๆแล้วคันหน้า หน้าปีเขาล้างไว้ดีๆครับ พวกโซ่นี่ครับเฮา เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อเอา ถังฉีดยานะครับ ใส่น้ำมันเครื่องเก่าเฮาก็ฉีดฉีดไว้คอโซ่คอ ช่วงล่างสิเฟรมสิเฮาไล่ไว้ มันก็สิ บ่เป็นสนิมหลายครับ นี่ครับแต่ผมเอาไปลุยเกี่ยวถั่วเขียว ข้าวหนึ่งครับ สุดท้ายแล้วเกี่ยวถั่วเขียวก็เกี่ยวบ่แล้วครับ ครับสาเหตุเพราะอิหยังครับมันถือฝน ก็คือถั่วเขียวให้นั่นก็คือได้ถิ่มเลยครับ บ่ได้เกี่ยวแล้วครับถิ่มเลย เกี่ยวบ่ได้ถือฝนมันก็เหมือนเป็นเชื้อรา <coughs> แล้วก็ติดตู้ผมนี่นะครับปัญหา นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันเกียร์ครับ ปีที่แล้วที่บอกว่า อ่าห้องตัวเดินแตกนะครับ นี่แหละครับผมเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน ลูกปืนไล่เปลี่ยนลูกปืนครับไล่เสกลูกปืนใหม่นี่ครับข้างนี้ครับ นี่ครับน้ำมันสีน้ำมัน ใสวิ่งเลยครับ ถือว่าผ่านครับปีนี้ แต่ก็มีปัญหาครับมอเตอร์ครับ มอเตอร์นี่ผมบ่ได้แกะเบิ่งครับตูดมอเตอร์ ตูดมอเตอร์มันสิมีน้ำมันหยดครับเดี๋ยวเบิ่งผมจะให้เบิ่ง แต่บ่ได้ บ่น่าจะเป็นกับประกับ สายไฮดรอลิกเด้ครับ นี่ครับผมเบิ่งดีๆแล้วโมเมนประกับสายไฮดรอลิก นี่เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ เนี่ย มันหยดระหว่างตูดมอเตอร์ครับ ตรงปะเก็นปะเก็นตูดครับ ทั้งสองข้างครับออกทั้งสองข้าง สังเกตเบิ่งครับสิมีน้ำมันใสๆนะครับ นะหยดลง จอดก็สิหยดอยู่ประมาณ เอ่อ ห้าวิหยดเทื่อหนึ่งครับติ๊ก นี่ครับติ๊กจังซี่นะครับ แต่กับเวลาจากการเครื่องเฮ็ดงานนั่นหยด เกี่ยวให้นึงว่ามันมาถังหมดแล้วครับ เอาครับผม นี่ครับเปลี่ยนตะแกรงตัวนี้ครับ เนี่ยผมเปลี่ยนตะแกรงตัวนี้ไอ้เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนตะแกรงครับท่านเปลี่ยน ลูกปืน ข้างละสี่สี่ตับครับ บนสองล่างสองครับนี่ครับ ทั้งหมดเป็นแปดรูครับสองข้างนี่ครับ มาครับ ผมไปเคลียร์ตะแกรงกับมีเสียกันลงมา ประมาณนี้ครับผม <coughs> กำลังได้มีโอกาสเทสคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ เมื่อยครับ แล้วก็รื้อรถทั้งฝนทั้งเหตุงานใดแน่บ่ได้แน่ครับมือหนึ่งมือหนึ่ง ประมาณนี้ครับ สมควรแก่กาลเวลา <coughs> กันไปฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม เจอกันใหม่ครับมีสาระแน่บ่มีแน่อย่าว่ากันครับแนะนำเลยครับอยากให้ถ่ายอีหยังเบิ่งอีหยังเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ